บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง ความบริบูรณ์เหลือล้นจากสวรรค์ และพระวจนะจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อสิบสองถึงข้อสิบเจ็ด นะครับ พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อสิบสองถึงข้อสิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงชูกำลังข้าพเจ้า ด้วยว่าพระองค์ทรงพระกรุณาถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อจึงทรงตั้งข้าพเจ้าให้ปฏิบัติพระราชกิจของพระองค์ ถึงแม้เมื่อก่อนนั้นข้าพเจ้าเป็นคนหลู่พระเกียรติข่มเหง และทำการหมิ่นประมาทพระองค์ แต่ข้าพเจ้าได้รับพระกรุณา เพราะว่าที่ข้าพเจ้าได้กระทำอย่างนั้น ก็ได้กระทำไปด้วยความเชื่ออย่างโฉดเขลา และพระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น มีมากเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า พร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ คำนี้เป็นคำจริง และสมควรที่คนทั้งปวงจะรับไว้คือว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกเพื่อจะได้ทรงช่วยคนบาปให้รอดและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอกแต่ว่าเพราะเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงได้รับพระกรุณา คือว่า เพื่อพระเยซูคริสต์จะได้ทรงสำแดงความอดกลั้นพระทัยทุกอย่าง ให้เห็นในตัวข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอกนั้น ให้เป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวง ที่จะเชื่อในพระองค์ แล้วรับชีวิตนิรันดร์ พระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระเจริญอยู่นิรันดร์ ผู้ทรงเป็นองค์อมตะ ซึ่งมิได้ปรากฏพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวสืบๆไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับ ในจดหมายฉบับแรกที่เขียนไปถึงทิโมธี เปาโลได้เล่าถึงตัวของท่านเองโดยสอดแทรกเข้ามาในระหว่างบทสนทนาต่อเนื่อง ในเรื่องการจัดการพวกครูที่ไม่ซื่อสัตย์ซึ่งเผยแพร่หลักคำสอนเท็จในคริสตจักรนะครับ ในบรรดาคนที่ทิโมธีต้องระวังคือคนที่ปรารถนาเป็นครูสอนธรรมบัญญัติ นะครับอัครทูตเปาโลอธิบายว่าธรรมบัญญัติมีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นถึงการกระทำที่ผิดและนำผู้กระทำผิดให้กลับใจนะครับ จากนั้นเปาโลก็บอกถึงตัวของท่านเองว่าท่านเป็นตัวเอกในบรรดาคนบาปทั้งหมด ท่านไม่เพียงแต่กล่าวโทษตัวเองว่าโดยทางธรรมบัญญัติท่านได้หมิ่นประมาทพระองค์ และก่อความรุนแรง แต่ท่านยังได้พยายามปกป้องธรรมบัญญัติอย่างกระตือรือร้นด้วย นะครับในแง่หนึ่งอัครทูตเปาโลได้ใช้เรื่องราวของท่านเองเพื่อทำให้เห็นว่าแม้แต่ผู้ที่ทำผิดในคริสตจักรและต่อคริสตจักรก็ยังมีความหวัง คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของท่านบอกว่าคนเหล่านั้นจะสามารถ รับการไถ่ได้โดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นซึ่งพระคุณนั้นก็มีมากเกินพอนะครับ ฉันมีความรู้สึกและก็คาดว่าจะได้รับกล้วยแปดลูก แต่เมื่อฉันเปิดถุงกระดาษที่ส่งมาที่บ้านแล้วปรากฏว่าฉันกลับได้กล้วยถึงยี่สิบลูกเลยทีเดียว ฉันรู้ได้ทันทีเลยว่าการย้ายมาอยู่ที่อังกฤษ ทำให้ฉันต้องเปลี่ยนหน่วยวัดของของชำที่สั่ง จากปอนด์มาเป็นกิโลกรัมด้วย แทนที่จะสั่งกล้วยสามปอนด์ฉันกลับไปสั่งกล้วยสามกิโลกรัม นั่นก็คือเกือบเจ็ดปอนด์เลยทีเดียว ด้วยจากการคำนวณกล้วยที่มากมายขนาดนั้น ฉันจึงทำเค้กกล้วยหอมสูตรยอดนิยมเป็นจำนวนหลายชิ้นเพื่อเป็นพรให้กับคนอื่นต่อไป ขณะที่บดกล้วยฉันเริ่มคิดถึงชีวิตในด้านอื่นๆของตัวฉันเองที่เต็มไปด้วยความบริบูรณ์อย่างคาดไม่ถึงซึ่งในแต่ละเส้นทางชีวิตนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น ดูเหมือนว่าเปาโลก็จะมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันเมื่อท่านใคร่ครวญถึงความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าในชีวิตของท่าน ในจดหมายฉบับแรกที่ท่านได้เขียนถึงทิโมธี เปาโลได้บรรยายถึงชีวิตของท่านจำเพาะพระพักตร์พระเยซูโดยเรียกตัวเองว่าเป็นคนหลู่พระเกียรติ ข่มเหงและเป็นตัวร้ายที่สุดในบรรดาคนบาป พระเจ้าทรงเทพระพรความเชื่อและก็ความรักลงมาอย่างล้นเหลือในชีวิตที่แหลกสลายของเปาโล หลังจากที่ท่านได้เล่าถึงความบริบูรณ์อันเหลือล้นในชีวิตของท่านแล้ว เปาโลก็อดไม่ได้ที่จะสรรเสริญพระเจ้าโดยประกาศว่าพระองค์ทรงสมควรจะได้รับพระเกียรติและพระสิริสืบสืบไปเป็นนิจ และเช่นเดียวกันกับชีวิตของเปาโล เราทุกคนก็ได้รับพระคุณอันล้นเหลือเมื่อเรายอมรับข้อเสนอของพระเยซูในการช่วยให้พ้นจากบาป เมื่อเราได้หยุดเพื่อที่จะใคร่ครวญถึงพระพรที่ตามมาทั้งหมด เราก็จะพบว่า ตัวเองกำลังสรรเสริญพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาร่วมกันกับเปาโล และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า คุณเคยมีประสบการณ์ถึงความบริบูรณ์เหลือล้นของพระเจ้าอย่างไรบ้างในชีวิต และ คุณจะสรรเสริญพระองค์อย่างไร ในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งพระคุณอันเหลือล้นจากพระองค์ที่ทรงโปรดประทานให้เป็นพระพรแก่ชีวิตของข้าพระองค์และไหลล้นไปสู่ชีวิตของผู้อื่นต่อไป จึงอธิษฐานและขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพ พระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป